ตอนที่2ขอนิมนต์พระอาจารย์แม่ต่อธรรมะคือธรรมชาติ ตอนที่2ครับ
เราก็ได้พักยกดื่มน้ำกันไปแล้วเนาะ ก็มาต่อกันว่า เมื่อกี้นี้เราก็รู้แล้วว่าธรรมะคือธรรมชาติคือการกระทำของเรา กายวาจาใจของเราที่ได้สร้างได้ทำมาแล้ว ทั้งเรียกว่า เกิดมา เรียกว่าตั้งแต่เกิดนะแล้วก็โตมาเราก็มีครูคนแรกก็คือพ่อแม่เรา เมื่อเราโตขึ้นมาอีกก็พ่อแม่เราก็ พอไม่มีความรู้ที่จะให้เราได้อีกเขาก็ส่งต่อไปหา ครู คุณครูอนุบาลเนาะเมื่อคุณครูอนุบาลก็เป็นครูอีกครูคนแรกของเราอีก
ครับ
ค่ะ
นะครูในทางที่จะต้องสอนให้ได้มากกว่าพ่อแม่เราขึ้นไปให้ความรู้เรามากขึ้นไป
ครับ
การกระทำที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องของเราก็เริ่มมีมากขึ้น เป็นลำดับ
ค่ะ
นั่นก็เรียกว่า กรรมดี และกรรมไม่ดี ไปในพร้อมๆกัน
ครับ
ก็ยังอยู่ในทางสายกลางที่พระเจ้าท่านบอก ยังเป็นกลางๆอยู่ทั้งดีและไม่ดีก็ผิดบ้างถูกบ้างทำกันอยู่เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็คือเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติที่เราจะต้องไปเรียนรู้อีกเมื่อเราโตขึ้นมาเป็นอันดับที่ประถมมัธยม ขึ้นไปเราก็จะไปเรียนรู้อะไรไปเรียนรู้ ปัจจุบัน ในการที่เราเรียนมาถึงระดับนี้แล้วเราก็จะมีความคิดที่แตกแยกออกไปว่า เราจะเรียนเลือกวิชาเอกอะไร
ครับ
เอกอะไรแล้วก็เรียนรู้อันนี้แล้วไปได้อะไรถ้าจบมาแล้วทำอะไรได้บ้าง
ครับ
แล้วมีประโยชน์มีคุณค่าต่อชีวิตเราอย่างไรบ้าง เราก็ไปเอาปัจจุบันนั้นเราก็ไปหาเลือกตามเขาไป ตามอะไรตามเห็นที่เห็นแล้วว่าคนนี้ทำอย่างนี้แล้วดีว่ะใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้ก็ดีเป็นครูก็ดีเป็นอันนี้ก็ดีเป็นวิศวะก็ดี
ค่ะ
เรียนเกษตรก็ดีอาจจะเรียนเบื่อก็ได้ ขึ้นมาเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนวิชา
ครับ
เอกใหม่ เพราะฉะนั้นก็เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้เป็นอนัตตา เห็นไหม
ค่ะ
อนัตตาในการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องพอเรา ไปเราไปไม่ไหวเครียด เรียนนี้ไม่ไหวมันเครียดเครียดก็เปลี่ยนใหม่
ครับ
อาจกว่าจะจบเนี่ยอาจจะเปลี่ยนหลายเอกแล้วก็ได้มันบอก
ค่ะ
วิชาเอกเราเลือกซะ เรียกว่าวางเลือกระวางเลือกระวางเพราะอะไรก็เพราะว่าเรารู้ว่ายังไม่เข้ากับเราได้
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นธรรมชาติ ที่เราได้ ค้นหาตัวเองอยู่ แล้วเราก็ยังก๊อปปี้ตามกันอยู่ จิตปัจจุบันคือก๊อปปี้ตามกัน
ครับ
หรือว่าเอาเยี่ยงเอาอย่างกันอยู่ทำตามกันไป เพื่อ ให้ได้ผลเหมือนเขาเหมือนเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย ธรรมะจะ แท้จริงแล้วมันจะต่างกับทางโลกตรงนี้ ที่แท้จริงแล้วมันจะสวนกระแส
ครับ
ไม่ตาม ไม่ตาม ไม่ต้านว่าใครจะเอายังไงแต่ก็ไม่ตาม นั่นคือธรรมะธรรมะที่แท้จริงเราคือเรามั่นคง เรามีความมั่นคงเราจะไม่ตามใครง่ายๆเราจะไม่เห็นแค่ ประโยชน์ แค่นี้แค่นี้เราจะนึกถึงประโยชน์อันสูงมากกว่า
ครับ
คือส่วนกระแสอย่างยิ่งยวด นั่นคือธรรมะที่แท้จริง มันต่างกันตรงนี้แต่เราต้องผ่านธรรมะเบสิกนี้ก่อน
ค่ะ
ครับ
ธรรมะที่เราต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ เราต้องอยู่เหมือนเหมือนกันให้ได้ เราต้องอยู่เป็นหมู่เป็นพวก
ครับ
เรียกว่าภาษาชาวบ้านเรามีพรรคมีพวก มีกันไม่เหมือนกันเป็นบ่
ค่ะ
แล้วก็ต้องอยู่ให้ได้
ครับ
ทำเลียนแบบกันให้ได้ หรือว่า ทำอย่างนี้เรารู้ว่า เรา นี้มันดีว่ะเฮ้ยสายนี้ดีว่ะเฮ้ยสายนี้ง่ายนะก็คือเอา เราก็ลองเรียน พิสูจน์ตัวเราเองว่าเราอะเหมาะกับอะไร เมื่อถึงที่สุดแล้วเราก็เฮ้ยไม่เหมาะว่ะ แม่นบ่
ครับ
อันนี้ก็
ค่ะ
กลับลำใหม่ได้ก็เป็นอนัตตา อนัตตาคือการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนตัวเรา ทุกครั้งที่ เรา รู้ได้ว่าเราอยากเปลี่ยน
ครับ
อันนั้นก็คือเปลี่ยน พอเปลี่ยนแล้วเราก็ว่าเริ่มใหม่ เริ่มที่จะเรียนรู้อันนี้ใหม่เริ่มที่จะเรียนรู้อันนี้ใหม่ เมื่อเรียนรู้ใหม่เราก็ได้ของใหม่ แต่ทำใจให้ว่างเปล่าก็คือหมายถึงว่าเราอย่าเอาความรู้ทุกอย่างมารวมกัน อย่ามาปะปนกัน เราต้องวางความรู้ทุกอย่างลงไปคือรู้แล้วละรู้แล้ววาง
ครับ
เราวางทุกอย่างไปแล้วก็มาเริ่มใหม่เหมือนเราอ่ะเลือกเอกหมอเนี่ยเมื่อหมอมันเรียนยากนักเราก็วางไปวางแล้วกันนี้เราต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด มาเรียนเกษตรเลือกเอกเกษตรเราก็ต้อง เรียนไปทางเกษตรเราวางความรู้อันนั้นไว้ แล้วมาเอาความรู้ใหม่ นั่นรู้แล้วละรู้แล้ววาง วางมาเอาใหม่เริ่มใหม่ เอาวิชาใหม่ เพื่อให้เราได้ จบในสิ่งที่เราต้องการแต่ถ้าหากว่าเราไปแล้วครึ่งทางมันก็เฮ้ยไม่เอาอยากจะเปลี่ยนเพราะเราดูแล้วไปถึงจุดนั้นแล้วมันลำบากว่ะไปถึงจุดนี้มันไม่โอเคว่ะเราก็สามารถเปลี่ยนใหม่
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าสามารถเปลี่ยนไปจนถึงปริญญา เมื่อเราไปขึ้นไปเรียนปริญญาหรือเรียนมหาลัยเราก็ยังไปเลือกเอกได้อีก ที่เรา
ครับ
แล้วก็ต้องไปหาตัวตนของเราที่แท้จริง เมื่อเราได้ปริญญามาแล้ว ก็ยังเรียกว่าเป็นแค่ เริ่มการันตีว่าใช่แล้วนะ ใช่สิ่งที่เราชอบแล้วนะ แต่ตัวใช่นั้นก็ยังต้องเอามาพิสูจน์ตัวเองอีกต่อ
ครับ
คือเอามาเริ่ม สมัครงานทำหน้าที่ดูพอทำแล้วก็อาจจะเครียด ไปไม่ไหว
ครับ
แต่นั้นก็ต้องแตะข้างฝาไว้ก่อนแมนปะ
แม่นครับ
เพราะเราไม่เอาอ่ะแมนปะ
ครับ
ไม่ไหวอ่ะมันก็ต้องไปแนวใหม่อีกไหม
ครับ
เริ่มใหม่แล้ว เราก็ต้องเริ่มไปหาตัวตนของตัวเองอีกใหม่ เริ่มที่จะเอายังไงดี นั่นก็คือธรรมะคือธรรมชาติในตัวเรา
ครับ
ค่ะ
ที่รู้แล้วละรู้แล้ววางรู้แล้วสามารถเริ่มใหม่ได้ ถ้าเรายังมีโอกาส และยังไหวอยู่ ร่างกายนี้ยังอยู่ เรามีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
ก็เปลี่ยน แล้วอาจจะอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นั่นคือธรรมะหมดเลย ธรรมะคือการเรียนรู้ด้วย เรียนรู้ทางโลก ก็คือเพื่อเลี้ยงชีพเลี้ยงขัน
ครับ
เรียนรู้ทางธรรมะที่แท้จริงก็คือเรียนรู้เพื่อจะลงจิตใจของเราให้เข้มแข็ง และมั่นคง เราต้องเข้มแข็งจากภายในสู่ภายนอก เราจึงสู้บนโลกใบนี้ได้
ครับ
ก็คือบุญอย่าทิ้งบุญ เราก็ต้องสร้างทั้งบุญสร้างทั้งคุณงามความดีนั่นเองคือบุญเป็นบุญแล้วที่ได้ทำ ว่าคุณงามความดีสะสมมากขึ้นมากขึ้นจิตเราเข้มแข็งและมั่นคง พอภายนอกนี้ เรา ต้องเรียนรู้เพื่อเป็นงานอดิเรก เห็นไหมเป็นงานอดิเรกเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่สามารถติดตัวเราไปได้เมื่อตอนตาย ก็เลยเรียกว่า
ครับ
งานประจำชีวิตจริงๆก็คืองานทาง ธรรมะ
อืม
คืองานทางจิตเรา
ครับ
ที่เราจะเก็บสะสมวันละบาทสองวันละเท่าไหร่ก็ได้เราจะสะสมไปในจิตของเรา เมื่อร่างกายนี้ถูก เราจะเอาไปด้วย
ครับ
ค่ะ
นั่นจริง งาน เรียกว่าประจำชีวิต
อืม
ที่เราต้องนำไปด้วยได้ทุกบาททุกอย่างที่เราสะสมไว้แล้วในจิตเราเอาไปด้วยไปเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติ
ครับ
ค่ะ
ไปเปลี่ยนเรียกว่าแนวใหม่ จริงๆเพราะฉะนั้นติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ
ครับ
แต่งานอดิเรกในบนโลกใบนี้ก็คือมีไว้ให้เขากล่าวขาน ตาย คนนี้ มาอย่างไร คนนี้มีประวัติอย่างไร เป็นร่องรอยให้เขาได้เห็นได้รู้ แล้วก็ เรียกว่าเป็นพันธุเป็นเผ่าพันธุ์เป็นมรดกตกทอดกันต่อไป
ครับ
นี่คือความจริงของบนโลกใบนี้ ถ้าเราอยากที่จะเก็บสะสมไปพบหน้า เราต้องสะสมบุญเท่านั้น บุญจะได้ภายในสู่ภายนอก
ครับ
ค่ะ
แต่การเรียนรู้ภายนอกเนี้ยเรา กันเฉย เรียนรู้ตามครูบาอาจารย์ที่บอก เรียนรู้ตามเพื่อนเพื่อนบอก เรียนรู้ตาม คนนั้นคนนี้บอกเพราะส่วนมากเนี่ยพอเราโตแล้วเนี่ยเราจะไม่ฟังพ่อแม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
เราจะมีเวลาอยู่กับเพื่อนมากก็จะฟังเพื่อนได้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วเอาตามกันได้มากขึ้น นี่คือจิตปัจจุบัน ที่เราจะอยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆจนว่าลืมไปแล้วว่า เรามาอย่างไร
ครับ
และนั่นคือเห็นไหมว่าจริงๆแล้วมันต้องมาต่อเติมกันให้ถูกแล้วก็มาเป็นช็อตเดียวกัน เหมือนกับมารวมเล่มเดียวกันใช่ไหมใช่
ค่ะ
เราต้องเก็บทุกช็อตไว้มารวมเป็นเล่มเดียวกัน
ครับ
เพราะว่ามันนั่นคือประวัติ ส่วนตัวเรา ที่มีมาแล้วตั้งแต่เกิด เราสั่งสมดีและไม่ดีดีและไม่ดีดีและไม่ดีนั่นก็คือกรรมดีกรรมไม่ดี เห็นไหมอกุศลธรรม กับกุศลธรรมนี่เอง มันนั่นก็เห็นไหมมันเป็นธรรมชาติ
ครับ
ธรรมชาติที่เราไม่รู้ตัวเลย ไม่รู้ตัวเลยว่านี่คือธรรมเหรอนี่คือธรรมชาติเหรอ
อืม
นี่คือการกระทำของเรานี่ไงเมื่อถึงสวดอู้สวดมนต์เนี่ยพอสวดมาโอ้นี่คือการกระทำนะ
ครับ
ที่แท้จริงแล้วคือการกระทำของพระเจ้าที่ทำถูกต้อง ก็มีคนมาถ่ายทอดต่อให้เราถึงเรา พอเราทำได้เราก็ได้
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์ทำได้เหมือนกันหมด แต่อยู่ที่ว่าเราอะไปจำเอา ใครสอนมา
ครับ
ค่ะ
ไปจำเอาคำสอนตรงไหนมาเอามาต่อเติมให้มันถูกต้องกันไหมเอามาต่อเติมให้มันเป็นเล่มเดียวกันไหม เอามาต่อเติมให้เป็นสายทางเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็สายทางเดิมที่ของเราทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติไหม นี่คือค่ะแล้วต่อให้เรามีอดีตชาติมาอย่างไรอดีตก็ไม่สำคัญ ปัจจุบันคือความจริงที่เราสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
อดีตไม่สำคัญ ปัจจุบันคือความจริงที่เราจะต้องเปลี่ยนตัวเองได้ ไม่มีใครเปลี่ยนให้เราได้ ใครก็ทำให้เราชั่วไม่ได้
ครับ
ใครก็ทำให้เราดีไม่ได้ มีไหมใครทำใครดีตามปากคนได้มีไหม
ไม่มี
ไม่มีค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ชั่วตามปากใครก็ไม่ได้เพราะเสียงได้ยินหู เข้ามาเนี่ยนะใช่ไหม
ครับ
เรามาก็ไม่สะเทือน ตาเห็นรูปก็ไม่ต้องสะเทือนเพราะอะไร เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้ถ้าหากว่าเราไม่เป็นเช่นนั้น
ครับ
ค่ะ
ถ้าใครบอกว่าเราชั่วถ้าเราไม่ได้ทำชั่วเราก็นั่งยิ้มได้หัวเราะได้ บอกว่าเราดี เรายังไม่ได้ทำดีเลยเราปลื้มได้ไหม
ไม่ได้
ไม่
ผวาแล้วครับ
ค่ะ
นี่จะอยู่ยังไงล่ะแม่ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ครับ
แล้วเราจะไปทำดีทำยังไงอ่ะใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เริ่มผวาแล้วไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเริ่มอะไรก่อนใช่ไหมเพราะเรายัง
ค่ะ
ครับ
ไม่เคยทำเพราะฉะนั้นเนี่ยคราวนี้ขยับออกไปไหนก็คนนั้นก็ว่าเราดีคนนี้ก็ว่าเราดีเราเดินไม่ถูกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
วางตัวให้ถูกเลย ไม่รู้จะทำนี้ก็ทำกันยังไงยังไม่รู้เลยใช่ไหมเพราะเราไม่รู้เคยไม่เคยทำ
ค่ะ
แต่ถ้าเราเคยทำอยู่แล้ว ไม่ต้องบอกเราก็รู้แม่นบ่
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องสะเทือนนะ กลัวทำไง เดินก็เดินวิ่งก็วิ่งทำอะไรก็ทำไป อย่างปกติ ไม่ต้องสะเทือนกัน เพราะว่าไม่มีใครให้เราชั่วได้ตามปากใคร แล้วใครจะมาบอกว่าเราดีตามปากใครไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้ท
ครับ
ค่ะ
ำเราก็จะสะดุ้ง กลายเป็นเรานั่นแหละหวาดระแวง แม่นบ่
ค่ะ
เพราะเรายังไม่ได้ทำ แต่ถ้าเราทำดีบอกว่าเราชั่วเราไม่หวาดระแวงหรอครับ นิ่งๆครับ ไม่มีอะไร เพราะฉะนั้นไม่ต้องสะเทือน
ครับ
ไม่ต้องไปตีพ้องล้อเปล่าไม่ต้องไปตีกับใครเราอยู่เฉยๆก็โอเค
ครับ
อันนี้คือสำคัญครับนี่คือธรรมชาติใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ธรรมชาติคือ เราทำได้แล้ว
ครับ
ถ้าทำได้แล้วมันหนักแน่น ทำได้แล้วมันเหมือนกับ เราเป็นเหล็กชิ้นหนึ่งอะ เปรียบเราเป็นเหล็กชิ้นหนึ่งโยนปุ้มไป อาจจะกิ้งได้
ครับ
ค่ะ
แต่ไปชนอะไรปุ๊บมันหยุดแล้วก็หยุด น้ำหนักก็เท่าเดิมเหมือนบ่ แต่ถ้าหากว่าเรายังทำไม่ได้เราฟูอยู่อะ เปรียบเสมือน ฟองน้ำหรือเปรียบเสมือน ของอะไรที่มันตก มีอะไรบ้าง
นุ่น
นุ่นแล้วก็อะไรอีก แล้วอะไร สำลี
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลองโยนไปสิ โยนตุ้มไปไปไง
ลอย
ลมมาลอยไปหาเก็บไม่เท่าเดิมนะ
แมนครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดตกลงน้ำอ่ะ ยกขึ้นมาหนักมากเลยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
แต่พอมาตาก แห้งแล้วเหลือไม่เท่าเก่ามันปะ
ค่ะ
ครับ
ปิวหายไปเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่เท่าเดิม เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่า ถ้าเราฟูอยู่ เราก็จะเป็นเช่นนั้น แต่ถ้าเราหนักแน่นอยู่ ก็เหมือนเหล็กชิ้นนั้นแหละ ถ้าตกลงไปในน้ำก็ตุ้มเดียวมันบ่
ค่ะ
ยกขึ้นมาช่างก็เท่าเดิม รับเราไม่หายไปไหน
ครับ
น้ำหนักก็ยังอยู่เหมือนเดิม เตะเราได้ไหมเตะกิ้งไปได้เตะกิ้งไปก็ไปเดี๋ยวไปเจออะไรมันก็หยุดเหมือนบอก
ครับ
มันไม่ไปต่อ ก็นั่นยัง นั่นคือความนิ่ง ความดีมันทำให้เรานิ่งได้แล้วก็สามารถที่จะอยู่คงที่ได้ ไม่จำเป็นต้องสะเทือน เพราะว่านั่นคือธรรมชาติ เมื่อได้แล้วมันเป็นธรรมชาติ เมื่อได้แล้วมันก็ไม่ผวาด้วย มันไม่ต้องรอว่า ใครจะมา อย่างนี้อยู่อย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ครับ
ไม่ต้องอึกอึกมันวะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ต้องรอว่ากลัวว่าใครจะมาเสียบหน้าเสียบหลัง ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราสบายๆไม่ต้องหวาดระแวงอะไร เพราะฉะนั้นอันนี้คือธรรมชาติไหม เป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เพราะไม่จำเป็นที่เราต้องไปเดือดร้อน
ครับ
ไม่ต้องไปทำให้ใครเขาต้อง สะเทือนเลื่อนรั่นไปกับเรา
ครับ
ใครทำใครรับ ถ้าเขาหุงข้าวให้เรากินแล้วเราไม่กินเขาก็ได้กินเองแมนปะ
แม่นครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สะเทือน ถ้าเราอิ่มอยู่ก็ไม่ต้องสะเทือน แต่ถ้าเราหิวเราก็ไปหากินเองได้ใช่ไหมใช่
ครับ
ไม่จำเป็นที่เราต้องไปเรียกว่าเดือดร้อนกับ เสียงเข้าหูตาเห็นรูป ไม่ต้องไปสะเทือนถึงจิตใจของเรา เพราะเรารู้ว่าเราทำอะไร
ครับ
ดีก็รู้ไม่ดีก็รู้ เมื่อรู้แล้วเราก็เปลี่ยนแปลงได้ เปลี่ยนด้วยตัวเราใครก็เปลี่ยนเราไม่ได้ถ้าเราอยากจะชั่วสักอย่างใครเปลี่ยนเราได้ไหม
ไม่ได้
ไม่
ถ้าเราอยากจะดีสักอย่างใครก็เปลี่ยนเราไม่ได้เหมือนกัน
แม่นครับ
เพราะฉะนั้นนะเราต่างหาก ที่จะเปลี่ยนตัวเองได้ เราเปลี่ยน ปุ๊บเราก็ได้ เป็นคนใหม่ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะการที่เราจะฝึกฝนในสิ่งคุณงามความดีหรือฝึกฝนธรรมะที่แท้จริงแล้วอะต้องฝึกจนเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เปลี่ยนไปจนคน ที่เคยรู้จักเราเฮ้ยใช่เหรอ เฮ้ยใช่คนเดิมเหรอ เฮ้ยความคิดการกระทำทุกอย่างมันไม่ใช่คนเดิมแล้วนั่นคือความจริง ที่เราจะต้อง เป็นเช่นนั้น
ครับ
ค่ะ
เพราะเขายังเห็นเราเป็นคนเดิมอยู่ก็แสดงว่าเขายังไม่รู้จักคนใหม่ของเรา
อืม
เขาก็เลยจำความเดิมอยู่แม่นว่า
ใช่
ค่ะ
คือความจำเขาเต็มแล้วเขาไม่ยอมลบความจำเขาก็เลยได้จำแค่นั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเห็นไหมเครื่องโทรศัพท์เครื่องอะไรก็ยังต้องลบความจำเดิมๆ
ค่ะ
เพราะมันความจำเต็ม เพราะฉะนั้นต้องเริ่มความจำใหม่ เพื่อที่ได้ของใหม่เข้าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะธรรมะมีวิวัฒนาการอีกมากมาย ที่เราต้องทันโลกทันสมัยทันเหตุการณ์ด้วยไม่ใช่ยืนอยู่เฉยๆหรือเดินย่ำตอกหูเฉยๆนะคะ ถ้าเราเดินไปช่วยคนสมมติเนาะทุกคนนิมนต์หลวงแม่ไปช่วยคนอุดรอ่ะ หลวงแม่บอกว่าหลวงแม่ขึ้นรถไม่ได้ ธรรมชาติของหลวงแม่หลวงแม่ขึ้นรถไม่ได้ หลวงแม่จะต้องเดินไปเพราะหลวงแม่ยึดติด กี่วันหลวงแม่จะเดินไปถึง
โอ้ยลายมือเยอะเลย
ไม่รู้จะถึงไหม
ใครตายก็ตายก่อนนะเผาก่อนก็ได้เดี๋ยวหลวงแม่ไปถึง
ครับ <laughs>
ใช่ไม่ใช่
ใช่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องวิวัฒนาการ
ครับ
ทันโลกทันสมัยทันเหตุการณ์ เพราะฉะนั้นก็ต้องอะไรก็ได้ที่ย่นย่อได้ ตามวิวัฒนาการชาวโลกครับ เราจะรอส่งกระแสจิตยากครับสมัยนี้ ไม่ได้แล้วครับเพราะคลื่นมันชนกันหมดแล้วครับ ไม่รู้ว่าคลื่นอะไรบ้าง มีทุกอย่าง เราจะมานั่งส่งกระแสจิตก็ไม่ได้
ครับ
เพราะทุกวันนี้ยากมาก เพราะคลื่นหลายๆอย่างมันชนกันมันพันกันหมดแล้วส่งกันไม่ได้ครับ แต่เราสามารถที่จะฝากไปกับอย่างเงี้ยคลื่นโทรศัพท์คลื่น สถานีโน้นนี่นั่นอะไรได้อยู่ เพราะว่าอะไรเพราะอย่างที่อย่างรู้ไหมช่วยคนทางโทรศัพท์อย่างเงี้ย อันนี้ก็ถือว่าอาศัยคลื่นใช่ไหม แต่ถ้าคลื่นบางคลื่นโน้นคลื่นนี่ก็ช่วยยากใช่ไหมใช่
ครับ
ค่ะ
เห็นไหมก็ต้องอาศัยที่จะต้องไปทางอากาศ ก็ยังถูกเรียกว่าบดบังเห็นไหม
ครับ
เห็นไหมเราไปเครื่องบินเครื่องบินก็ยังตกหลุมอากาศ ไม่ใช่ง่ายค่ะยังมีคลื่นดุกดักดุกดักเลยใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างยังมี ให้เราเรียนรู้อีกมากมาย ถ้าเรารู้แล้วเข้าใจเราจะบอกว่าใช่ ทุกอย่างยังต้องเรียนรู้กันต่อไป เรียนรู้อีกมากมายนี่คือธรรมชาติทั้งหมด แต่เราก็ธรรมะก็ต้องเป็น วิวัฒนาการให้เร็วให้ ตามเทคโนโลยี ไม่ใช่ว่าธรรมะจะต้องจุดเทียนก็จุดเทียนตลอดไปไม่ใช่นะ จิตของเรา
อืม
ให้มันได้รู้แจ้งซะก่อน แล้วปัญญาก็ต้องแตกฉานก่อน ถ้าปัญญาเราไม่แตกฉานเราก็จะยึดติดอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้น ยึดติดกับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พิธีกรรมอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้ต้องย่นย่อได้เวลามีค่า
ครับ
ไม่ทันเหตุการณ์ ถ้าเกิดอะไรปุ้มป้ามาเนี่ยเราจะต้องมาเดี๋ยวก่อนนะ ตั้งนะโมก่อนนะ
<laughs>
เดี๋ยวก่อนนะมาจัดขันธ์ห้าก่อนนะ
ครับ
ไหวไหมทันไหม
ไม่ทัน
ไม่ทันค่ะ
เพราะฉะนั้นก็วิวัฒนาการ
ครับ
ที่จิตครับทุกอย่างเริ่มที่จิตอย่างเดียวครับจิตสำคัญจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว เห็นไหมก็เข้าหลักของพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว ไม่ได้ไกลครับอยู่ใกล้ๆเราเอง อยู่ภายในเรา ทุกอย่างคือธรรมชาติ
ครับ
แต่เราต้องรู้จุดที่จะฝึกมันรู้ จุดที่จะต้องใช้ให้เป็น แล้วก็ไว รู้สึกว่ารายนี้จะเคยเห็นหลวงแม่ช่วยคนตอนนี้หายใจไม่ออกตอนนั้น
เจอ
นั่นก็คือเห็นไหมว่าถ้าปกติเขาต้องใช้เครื่องปั๊มหัวใจ
ครับ
แต่หลวงแม่ แค่นี้ก็ มันก็
แค่ฝ่ามือ
โอเคที่มันจะเป็นไปได้อันนั้นก็ต้องด้วยความเนี่ย ต้องบุญพ้องต้องกัน
ครับ
ต้องมีบุญสัมพันธ์กัน จึงช่วยได้ ไม่ใช่ช่วยได้ทุกคนนะคะ เฉพาะคน เฉพาะบุคคลที่เขามีบุญสัมพันธ์ที่เราสามารถที่จะจูนกันได้ ไม่งั้นก็ไม่ได้กัน ก็เหมือนกับอ่ะสมมตินะว่าเราอยากจะช่วยอยู่นะแต่ถ้าเธอปิดประตูไว้ เคาะประตูยังไงเธอก็ไม่เปิดอะทำไงช่วยได้ไหม
ช่วยไม่ได้
ช่วยไม่ได้
มันก็ต้องเปิดใจก่อน
ครับ
เปิดใจก็เท่ากับเปิดประตูให้เราเข้าไปช่วยได้ นั่นสำคัญค่ะ นี่ก็ฝากไว้เนาะให้เราได้มีโอกาสที่จะเรียกว่าเรียนรู้กันต่อไป วันหนึ่ง เราจะได้รู้อะไรมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าทุกคนทำได้ถ้าทุกคนตั้งใจเอา ธรรมะคือธรรมชาติธรรมะคืออยู่ในตัวเรากันทุกคน แต่อยู่ที่ว่าเราถูกจูนคลื่นถูกหรือยัง ถูกจูนคลื่นให้มันชัดหรือยัง
ครับ
แล้วก็จูนกันให้รู้ว่าเราอยู่ช่องไหนเจอกันช่องไหน ไม่ใช่เราอยู่ช่อง7คุณกดช่อง5ก็ไม่เจอกัน พอเราไปโผล่ช่อง5คุณไปโผล่ช่อง3ก็ไม่เจอกัน
ครับ
เนาะเพราะฉะนั้นนะกดไม่ถูกช่อง เราก็ไม่ได้เจอกันนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญ
ครับ
เราจะต้อง จูนให้ถึงกัน
ครับ
งั้นก็มาฝากไว้ก่อนนะให้ทุกคนรับบุญรับกุศลกันให้ได้มีโอกาสที่จะสร้างคุณงามความดีแล้วก็มีบุญมีกุศลมีโอกาสได้มาพบเจอกันตัวจริงเสียงจริงทุกคนสาธุ
สาธ
รับบุญรับบุญรับบุญจ้ะ
ุ